หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมันไป ก่อน ตอนที่ใจ
กับข้าวเช้า
หวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ
อุปกรณ์การเสพ
วางมันไป
ไปอยู่บ้านลูกสาว
ก่อน ตอนที่ใจ
สองคืนนะจ๊ะ
ทุกข์ สุขที่แท้อาจไม่มีแม้เสี้ยว
เปลี่ยนบรรยากาศ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไป ขึ้นรถ อ่าไป แหมจะว่าอยู่ว่าอุ้มทำไม
นี่ติดอะไรเปล่า ติดหมอนติดผ้าไหนเปล่า เอาไปสักผืนไหม เดี๋ยวเจ๊ถือ
ไป อ่ะ
ไปไหนรู้เปล่า
เร็ว
ไม่รู้ <laughs> ไปบ้านกูน้อยสองคืน กูน้อยให้ไป กูน้อยบอกให้มาไปเที่ยว สองคืน โอเคไหม โอเค เดี๋ยวรับกูนุ่นไปด้วยนะ ไปเที่ยวไปเที่ยว
แล้วมันมาพระคงหาหรือเปล่า
เอาไปแล้ว หมากก็เอาไปแล้ว ยาเส้นก็เอาไปแล้ว ไปน้องเล็กสวัสดีค่ะจำได้เปล่า
ใคร
อ่าอ่า
จำได้ไหม
อ่า
อ่า
ยิ้มนี่จำชื่อไม่ได้
ใครใคร
จำ
ใคร
เรียกชื่ออุ้ยเจลืม เล็กจับเบล เดี๋ยวตะวัดโดนหน้า
จำได้เปล่า จำได้ป่ะใคร
ได้
นั่นแน่
รู้
รู้ รู้ด้วยรู้ว่าใคร
แต่ รู้แต่ไม่รู้ชื่อยังนึกไม่ออก
ใครวะ
มึงลองร้อยแบบกูสิอะไร
ใครวะ
เล็กเจไม่ได้เอารถเข็นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งั้นเดี๋ยว เดินได้ป่ะล่ะเดินได้ป่ะ
เออเดินเดินได้ปะล่ะ
นี่เป็นช่างถ่ายรูป
ตัวตัวมาก่อนเที่ยวก่อน
สบายกล้วยหิน
แล้วเราจะไว้ทำอะไร
is a big size
ก็แจกเขาบ้าง
มะนาว
เออ เก็บเข้าตู้เย็น
มะนาวดอง
ดูหนึ่งลูกดิ หนึ่งลูกดิ โคตรใหญ่เทียบกับอะไรดีเทียบกับน้ำขวด
เอาเลย เดี๋ยวนี้ก็มา
มันใหญ่มาก โอ้มาร้องเลย ใหญ่ไหม
โอ้ยใหญ่
โอ้โหนั่นก็บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยกู แม่แม่บอกว่านี่มันส้มหรือเปล่า ส้มบางมดแท้ๆอันนี้กล้วยหิน
กล้วยหิน
นี่กล้วยหิน
กล้วยหิน
โอ้โห
กูปลูกไว้โน่นที่ติด
กล้วย
มันใหญ่ปลูกไว้หลาย
แม่น้ำ
กล้วยหิน
ต้นไหม
กอเดียว
ฮะ
กล้วยหิน
กล้วยหิน ไม่ใช่กล้วยยิ้ม
กล้วยหิน
ใหญ่โตดูกินไหมสักลูกหนึ่งไหม สักลูกหนึ่งไหม
กูอยู่อยู่ที่กูต้มก็มีนะคะกูต้มห้าลูก
โอ้โห กล้วยใหญ่โตมโหฬาร นี่เขาปลูกเล่นๆนะบ้านเนี้ยปลูกแบบไม่ได้ตั้งใจนะดูดิดูมะนาว นี่ดู ดูมะนาวกูน้อยลูกเท่าส้มโอเอ้ยส้มบางมด เดี๋ยวจะหาว่าโมสุกเดียว นี่ นี่ปลูกแบบไม่ได้ตั้งใจนะนี่สี่ตะกร้าเก็บทุกวันโอ้โหโคตรโมเลย <laughs> นี่หล่นนะไม่ตั้งใจ
นี่หล่นนะ
เดินมาแต่ตัว ไม่มีนะจ๊ะ ไม่มีจ้าไม่มีของกินจ้า ว่ายังไง It's a big size ฟืบ วัวและขี้ของเขา เลี้ยงอยู่ริมน้ำนะคะ เด็กน้อย วันนี้พอมีเวลาว่าง ตลอนทัวร์ ตลอนทัวร์นะคะ พาคุณม่ามาเที่ยว นี่ พาคนนี้มานอนบ้านนี้สองวัน
โลละ
หมาก ลองกินดิใช่หมากเปล่า
รู้ไม่ได้ไม่ได้ขายเลย มันรับโลเท่าไหร่ก็เอาได้จะเอา แล้วไอ้เส้นมันได้ ก็ไปเรื่อยๆก็เอาไปเรื่อยๆ ให้โล โล
อะไรอ่ะ
ไว้ขายเอา
เอากระเป๋ามา
เอา ยุดไงเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องออกไปซื้อมันกลาง อืม
อืบ
ก็มีทุกอย่าง มันก็เอาของแหละเอ๊ะเอาของ
<laughs> กินได้เหรอ
มันเอาของยุทธไม่ใช่เหรอมันเอาไปแล้วไม่ข้ามหมดเลย
เปรี้ยว
<laughs> มะขามเปียก
ไม่ใช่อ่ะ
เออไม่รู้สั่งอะไรมาเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ มะขามเปียก
มะม่วง
อืม
กูหน่อยเพิ่งเห็น
เต็มไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้
มะขามเปียก
เรียกอย่างเอามาข้าง อืม เม็ดอะไร
กินเข้าไปเปรี้ยวๆ ตาจะได้สว่าง
หวานหวาน
หวานไหม ไม่หวานเหรอ
จำได้มั่งไม่ได้มั่ง เออ
<laughs> ได้เจอหน่อยก็ยังดี
เออ แล้วก็ทุกเบกอะทุกห้องเขาก็มาด้วยไงเขาก็ไป
แสงไม่ได้
อันนี้ก็ของฝากแม่สามีนะคะ กล้วยหิน หวีใหญ่มาก แล้วก็กล้วยน้ำว้าเขียวๆอีกหนึ่งหวี กล้วยหินนี่อร่อยมากเลยนะคะ เหมือนกล้วยหักมุกไม่มีเม็ด แล้วก็ให้ข้าวเหนียวมาอีกถุงหนึ่ง ให้มะนาวมาอีกถุงหนึ่ง ไปบ้านนี้ทีไรอิ่มทุกที ขอบคุณนะคะ